สวัสดีครับพี่น้อง พ่อเด่นสิพาชมบรรยากาศตอนเช้าครับ ของซอยที่พ่อเด่นอยู่นี่นะซอยลงทาน ครับ ก็ไปรับชมกันเลยพ่อเด่นจะออกมาซื้อเขา ครับผมไปเบิ่งกันเลยครับ ครับพี่น้อง พ่อเด่นสิพาชม ตอนเช้าๆอากาศตอนเช้าของเมืองกรุงนะพี่น้อง ตอนเช้าคนกำลังไปทำงานครับ ร้านค้า ตอนเช้าคนก็สิแต่งตัวพากัน ไปทำงาน เบิ่งเพิ่นย่างปลาครับพี่น้อง ย่างปลาย่างเนื้อขาย น้ำมื้อเช้ามีตับ มีตับมีปลานิ่น ย่างขาย <laughs> สวัสดีครับ
ใช่ครับนี่
เออ ไปทำลงช่องพ่อเด่นนี่ละ
ฮะ
ลงช่อง YouTube พ่อเด่นนี่ละสนุก
อ๋อ
มาเบิ่งบรรยากาศน้ำมื้อเช้า เป็นนั้นเผาปลาปิ้งได้ขายได้ดีเลยพี่น้อง ไม่ละจักบาทแล้วเนี่ย
สิบบาทครับปิ้งตับ
โอ้สิบบาทได้ตั้งหลายน้องเอ้ย ปลานิ่นเด้
อันนี้สามสิบครับ
ปลานิ่นสามสิบพ่อเด่นก็จะไปซื้อร้านเพิ่นนี่ละไปไปแต่ไปกินตอนเที่ยง ครับไปไปเบิ่งร้านเพิ่นไป เนาะ นะครับพระเพิ่นก็ยืนบิณฑบาตอยู่นี่แหละครับ ผู้ใดก็อยากนั่นก็มา ทำบุญครับ มีอะไรกินบ้าง
นี่หนึ่งปลาต้มค่ะแล้วก็ตำกุ้งก้นปลาดุกตำกุ้งใส่บะกอกก้นปลาดุกแล้วก็
เออ
ไก่ใส่น้ำแกงเห็ดใส่ผักหวาน
เอาปนเอาปนเอาปนปลาดุก ปนปลาดุกแล้วก็
ตำกุ้งก็มีเด้อ
เออเอาตะ
ปลาจำกุ้งจำกาฬสินธุ์ค่ะ
เอาตำกุ้งด้วยก็ได้
ตำกุ้ง
ครับผม
ข้าวเหนียวไปหยิบผักเลยเด้อค่ะ
รอครับ ครับผม มาซื้อกับเขาวพี่น้องครับผม
ขอบคุณค่ะ ข้าวเหนียว
คนก็ซื้อหลายๆ ครับ
พี่หยิบผักข้างหลังเลยนะพี่
เบิ่งบรรยากาศ คนใส่บาตรครับเนาะ บรรยากาศ น้ำมือเช้าแล้วพี่น้อง คนก็มาใส่บาตรหลายครับ น้ำมือเช้า ครับ คนกำลังแต่งตัวไปทำงานนะครับช่วง
แม่เจ็ดสิบ อ่ะกินข้างหลังก็ได้ปลาดุกตัวละสิบบาทเลยจ้าวันนี้
สาธุน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับผู้จะสร้างไก่ก็จะขึ้นฮอดบ้านใส่บาตรใส่หยังเนาะพี่น้อง สาธุเนาะพี่น้อง นี่แหละครับน้ำมือเช้าผู้ใดอยากมาใส่บาตรก็มานะครับ ก็ใส่บาตรตอนเช้าๆ คนก็ซื้อกับข้าวกับน้ำครับ ไปทำงานตอนเช้า ครับ บ่เด่นก็สิข้ามไปฟังหุ่นนะครับเนาะ โอ้หมาคือหลายแต่ว่า ทั้งรถ หลายตัวขนาดได้ครับ เดี๋ยวพอเดิน จะเข่าโลตัสจักเบิ่งกันได้ครับ ครับพี่น้องเขาก็มาเบิ่งฟังนี่ต่อเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นขายหยังแหน่ทางนี้ก็ได้ นี่ลอตเตอรี่ นี่ก็มีข้าวต้มครับ
ขนมไหมจ้า ข้าวผัด
ตรงนี้ก็เนื้อย่างครับเนื้อย่าง ชมตอนเช้าของเมืองกรุงเด้อพี่น้อง ต่างคนต่าง เปล่าไปทำงานนั้นมาเช้าครับ อันนี้ก็แกงครับ ขายลอตเตอรี่ ร้านนี้มีหยังกินแน่ ซุปบักมี่ หน่อไม้ครับก็ยังมีหน่อไม้ น่าพอเด่นได้ปะ ได้ป่น
เด้อ
ได้ปลาดุก พอเด่นก็จะเอาส้มปลานะ
อะไรอย่างครับผม
นี่ส้มปลาส้มปลา
ปลายี่สิบจ้าลาบไก่ลาบปลาดุกอ้อมหอยนี่เด้อ
โอ้ลาบอ้อมหอยก็มี
อ้อมหอยลาบไก่ลาบปลาดุกกับมีจ้าปนปลาทูแห้งหมอปลากระแยง
ครับ
ลาบปลาดุกจ้า หมอปลากระแยงหมอลาบปลาตอง
หอยยังหอยขม
หอยขมจ้ะ
เอา
หอยซุปห้างกระจู
ผสมปลาพี่น้อง ครับ เนี่ยพอเด่นได้ก็ซ้ำนี่ละ โอ้นี่ผักกระแยง
บอกไปตัวอะไรอะไรมัน
ผักกระแยงพี่น้องผักกระแยงจักหน่อย
อันนั้นหมกไก่ไข่ปลาอันนี้หมกปลาไข่แยงพี่ อย่าง อันนั้นปลาดุกอันนั้นหมกปี หมกละสิบอันนี้
ไปครับพ่อเราพี่น้องบัด
แล้วปลาตองกับมีเนาะ
ได้แล้ว
ลาบปิ้งกับมี
ครับนี่เราบรรยากาศน้ำมือเช้าพี่น้อง ใช่หนาลงทาน ที่พอเด่นทำงานอยู่ ตามถนนก็ต้องระวังครับระวังรถ ครับ นี่ก็กล้วยพี่น้องกล้วย หวีละยี่สิบบาทครับ อันนี้ก็ หมูปิ้ง โอ้ขนมเป็นแต่แซ่บเลยพี่น้องขนมปัง อันนี้ก็มี ครับก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ประเด็นก็สิจบคลิปซ้ำนี่เด้อพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอก ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าจะพอกันไหมสวัสดีครับ